พี่ว่างานแต่งงานเราจัดครั้งเดียวอะนะ ควรตั้งตัวได้เลยล่ะ จองโต๊ะไว้สามร้อยอ่ะ แจกการ์ดไปห้าร้อย มีแต่คุ้มกับคุ้ม แน่นอนเลยเดียวอะนะ เราควรจะเสิร์ฟไข่ปลาดุกแทนไข่ปลาคาเวียร์ไวน์แดงเป็นขวดอ่ะ คงไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวจะเจ็บปวดไปทั้งชาติเปล่า
อย่างเหนียว
ค่าสินสอดอ่ะ แคทขอแม่มาผ่อนเรือนหอแล้วก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
นายแน่มากโรเบิร์ต เก่งเหมือนแม่เลย
เข้มเกินใคร ใจเกินร้อย เอ็ม ร้อยห้า